แล้ว
โอ้
ถ้ากด Subscribe มากๆนะผมก็จะดีใจมากๆเลย
อัดยังไอ้เหี้ย
แต่ว่าถ้าไม่กดอีกผมขอเลิกถ่ายคลิปจะดีกว่า ไม่เอา โอ้ย
เอ้ยแซดพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันวะ
ขอโทษนะที่มีเสียงรบกวน
โอ้โหแกเป็นแม่งเป็นฝูงเลยสัส
กี่ตัวพี่กี่ตัว
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ
เห็น
Unseen Gamer นะครับ
โจโจโจ
คุณทีครับคุณอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับผมเจอแกะฮะ
วันนี้เรามาพบกับคุณทีกับคุณแทนนะครับ แล้วก็ผมนะครับ
โอเคครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.3.1 นะเป็นเวอร์ชันเดียวที่ผมเล่นกับเพื่อนได้นะโอเคเดี๋ยวเราฆ่าแกะกันก่อนเลยนะ
ครับ
part นี้
ไม่ครับตัดไม้ก่อนครับเริ่มแรกครับ
จัดไปเดี๋ยวผมฆ่าแกะทำที่ดอดให้นะฮะ
โอเคครับ
ทำเตียงว่ากูเรียกมันนอกมากเลย
อ้าวตัวไก่ตัวนึง
โอเคแกะแม่งเหี้ยอะไรอยู่กันเป็นฝูงเดี๋ยว
ตายเลย
กี่ตัวพี่
สัตว์มาดูดิมึงดูดิไอ้เหี้ย
โอ้โหผมเจอสองตัวพี่
part นี้เป็น part แรกของผมกับเพื่อนนะครับ
ว้าย
ถ้าคลิปนี้มีคำยงคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ
แหลกชิปเก่งอ่ะ
ใช่แล้วครับ
ครับ
พวกผมอยู่กัน ถ่ายร่วมกันเลยครับ3 คนนะ
ว้าวมาเซโก
มันแหลกมากเลยนะครับตอนนี้
ใช่แล้วครับใช่แล้วใช่แล้ว
ไอ้อ้าวตีไม่โดนละ ผมก็งงๆง่ายๆนะครับด่าได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าด่าถึงให้คำดังไม่คูนะฮะ <laughs> ผมไม่ชอบคำนี้นะ
พูดเหี้ยอะไร
แล้วมึงทำไมไม่พูดว่าคำยงคำหยาบเลย
ไอ้สัส
ขออภัยก็ไม่ว่าโวย
อ้าวสัส
ที่บ้านพ่อไม่มี อภัย
โอ้โหไม่เคยด่า
อ้าวกูก็พวกกูขออภัยแล้วไง
เนาะ
ใช่แล้ววันนี้
พวกมึงมีหน้าไม่ขออภัยอยู่
รายการเรา FFA แล้วก็ Unseen Gamer แล้วก็รายการผมมาร่วมกันทำ ในโปรเจกต์นี้นะฮะเป็น ซิงเกิลพิเศษนะทุย
ครับ
เขียวแกะเยอะแยะไปไหนหมดอ้าว ไม่แกะน้อยขั้นแรกเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนเลย
โอ้แม่สาวน้อย
คลิปนี้ก็ขอสัก10 นาทีพอเลยครับ
ตา
โอ้
โอ้ เจ้าแกน้อย
ไม่10 นาทีก็เอากี่นาทีก็ได้ฮะ แล้ว
ก็พอแล้ว
ตีไม่หนีครับ
เพราะว่า พวกผมขี้เกียจลงครับ
อย่าพูดอย่างนี้ดิ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวไม่รู้
ครับขอบคุณที่ Subscribe ให้ผมนะครับ
20 ครับนะครับ
20 ซับแล้วครับขอบคุณมากๆครับ
โอ้ยแหลก
ผมก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆฮะ ของผมไม่แหลกแล้วฮะ
โอ้โหของผมแหลกชิปปิงเลย
ผมใช้ที่อัดคลิปยอดเยี่ยม
อันดับหนึ่ง
ผมก็ใช้อันของคุณนั่นแหละครับ
นะฮะ เอ้าแล้วพวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ดูนี่ครับเดี๋ยวก็ยินดีครับ
ทุกคน
วัวมึงไปไหนมานี่มานี่มานี่ วัว
ให้ตายเถอะไอสัตว์ ถึงไม่แหลกแต่ก็ขางไอ้เหี้ย
วัวไปไหน วัวไปไหนวัว วัวแล้วมึงวัวแล้วมึง
เฮ้ยเดี๋ยวเราหาสร้างบ้านก่อน
ตัดไม้ไปวัวตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านแต่กูตอนนี้ใกล้เห็น
โอเค3 นาทีแล้วฟาดไป3 นาทีแล้วเรายังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
นะ
กูฟาดไปกี่นาทีแล้ว
เออ
ของกูฟาดไป9 นาทีแล้ว
จริงอ่ะ
ดูดิอุ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยอัดไม่ได้อัดพร้อมกันเว้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างใต้ถ้ำดีไหมเนี่ยหรือว่าจะสร้างอะไร
กูฟาดไป3 นาทีแล้ว
ไม่ดอก
เฮ้ยฐานไอ้สัตว์ฐาน
ทานนะ
ให้ตายแต่แฮนค็อก
ให้ตายเดือดคอก
<laughs> ให้ตายเถอะโรบิน
ให้ตายเดือดคอกนะให้ตายเดือดคอก
<laughs>
ตอนนี้ยังไม่อยากให้ใครมารบกวนนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกผมอัดคลิปกันอยู่นะ
ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยนะ ตีตูด
เอ้ยแกอยู่ไหนวะ จะค่ำแล้วสู
สูกูทำที่นอนได้แล้วสู
สูสูใกล้ๆแล้วสู
เดี๋ยวเราจะฆ่าแกะตัวนี้สู
จะค่ำแล้วเหรอ
แกะตัวนี้ตีไม่ได้วะ
แกตัวนี้กูหลุด
แกะเทพเจ้า
โอ้ย
โอ้โหไม่ก็ทำไมมึงยอดมาก
โอ้ my god ได้ไฟแล้วนะเจ๊
กูจะเริ่มใหม่กูจะเริ่มใหม่
เอ้ากูไปค้าพี่อะไรเนี่ย บ้าแล้วกูเนี่ยบ้าแล้ว เฮ้ยค่ำแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเรา
อุ้ยรถเหล็กแล้วก็
อะไรอะ
เอ้ยรอด้วย
รอวัวด้วยแกะ
รอกูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวให้ตายเถอะ
รอวัวด้วย
อะไรจะค่ำไวขนาดนี้
รอ
ไม้กอดคือยอดมาก
ยังไม่ได้ตัดไม้เลยอ่ะ
นี่มันก็จะเป็นราวตก
ลอยได้
พวกผมก็จะตก
ไม้กอดทำไมยอดมาก
เฮ้ยเดี๋ยวทำบ้านเราอยู่ไหนนะ
ราวไปหน่อยนะครับเพราะว่า พวกผมเป็นคนลาวนะต้องตกราวไปนิดนึง
ใช่ครับ
เคครับเคครับ
เป็นคนไทยพูดอีสานนะครับ
โมอะไรเหี้ย
เอาอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวรีบทำของครับ
เราอยู่ประเทศไทย เป็นคนไทยกูยอมแพ้ โอเค เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเรากลัวผีนะเจ๊
อยู่นี่
เราเปิดโหมดบี้ไหมเนี่ย
แจ็คกูอยู่ไหนครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะ
พูดไทยก็ให้มันชัดหน่อย S2
เออไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
เอ้ยไอ้สัตว์ ลอกเรียนคำพูดพี่เขาไปหมดแล้วนะ ผมดูคลิปพี่เว็บมากเกินไปแล้วผมพูดแต่เหมือนพี่เว็บอย่างเดียวเลยฮะ ไอ้สัตว์ ขอไปเมื่อกี้พูดเหมือนพี่เว็บเกินไป ดูคลิปพี่เขาบ่อยเหมือนกันนะเพราะพี่เขาเป็นคนให้ผม เป็นคนให้กูดูไมน์คราฟด้วย ไอ้สัส ซินอยู่ไหนเนี่ย
กูไปหาพวกพี่ไม่ได้เลย
นี่
โอ้ไอ้ควายแทนอยู่นี่ไง FFA มานี่แล้ว
กูไปไม่ได้
โอ้ยมืดกันจังเลยนะ เรายังไม่ได้บ้านเลยนะเนี่ย มันกูอยากรู้จังเลยแอปอะไร stream สดได้วะ
ทำไปไหนอยู่
นี่ครับพวกผมก็เป็นคนที่พูดตกราวไปตลอดนะ
วางกล่องครับหน่อยครับ
วางกล่องครับมีอะไรให้
โอ้ไปแล้วไกลเลย
เอาซินก็มาหาพวกพี่ดิ เอาโต๊ะครับกูไปไหนเนี่ย
ไปหาพวกมึง
เอ้ยสัตว์อะไรตีกู
<laughs> ไม่มีนะ
เอา มึงหาเรื่องกูเลย FFA
ไม่ผมไม่ได้ตี
มึงตีกูนั่นแหละ
ผมขอโทษมาตีกูละ
โอเคครับ
ตีกล่องครับหน่อย
ไรอะไรอะไรจ๊ะ โอเคครับ
แมปมันสุดเท่านี้แต่กูไปไม่ได้
เริ่มมืดละโอเค เดี๋ยวดูกูฟาดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เอาหวย
โอ้6 นาทีครับ
ฟาดไป6 นาทีกำลังจะ7แล้วนะฮะ ฟาดไปเยอะเหมือนกันเลย
ขอครับนะครับขอครับนะครับคุณชิน
โอ้โหจะ10 นาทีแล้วยิงทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เออกูขอ ทำให้มัน
อันนี้ก็เป็น EP 1นะฮะ ไม่ได้พูดมาก
ให้มันได้ที่นอนก่อนจะจบคลิปเถอะไอ้สัส
ได้ครับ
เอ้ยเบ้ย จะหนีไปไหนเหรอ เอ้ามึงจะแหลกทำปลาอะไร โอ้โหพวกมึงอยู่ด้วยกันเหรอ
นอนแล้ว นอนแล้วครับ
เอ้ยไอ้แกะบ้า มึงจะไปไหนแล้ว เออให้ตายง่ายๆแบบนี้
ผมนอนแล้ว
มันถึงหน้าคุยด้วย
ที่นอนแห่งประเทศไทยนอนครับ
เออกูต้องการหนังแกะอีกทีเดียวเอ้ยคนแกะ ไม่ใช่หนังสิ
อะไรเขาไม่ได้ตีเลย เขาเพิ่งตื่นจากนอน
โอ้โหอยู่นู่นเลยเจ๊ แปลกๆไม่มีบี้เลย
เอา
แปลกสอบแปลกสัตว์เลย
อย่าหัวสาดนะเสีย
เห็นไหมกูดูแต่คลิปพี่เขากูพูดมันพี่เขาเลย จะแคทเกมแคทเกมเหรอเอาไงล่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่ทำได้เดี๋ยวพี่จะเราจะนอนให้มันเช้าเลย เราจะได้
ฟาดไป8 นาทีแล้วครับ
มี
เดินเร็วมาก
แรง เฮ้ยไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส
โอ้ย เร็วชิบแป่งแล้ว
ไอ้ เจ้าแกมึงจะไปไหนฮะ โอ้ my god โอเค
ตายครับ
ครับ โอ้ยเร็ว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 สิ ให้ตายเถอะจ้ะ โอ้โห ไอสัตว์ โหดสัตว์เลยกู โอเค พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย โอเค อยู่นู่นไง กูตามฆ่าแกมาถึงขนาดนี้ เฮ้ยทุกคนนอนให้มันเช้าแล้วเราก็จบเลย
ยังตั้งบ้านมันอยู่
เงยยังเพิ่งสร้างบ้านเลย part นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อน
ไอ้
ตัวคราฟอยู่ไหน
ใกล้ๆนี่
ตัวคราฟตัวคราฟ
ใต้เตียง
นี่ที่แค่นั้น
ว่าไงล่ะอีหนู เอ้ย นอนไม่ได้ไอ้ควย นอนได้แล้ว โอเค ลาก่อน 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 โอเคครับสำหรับ part นี้ผมพักไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวพวกผมจะมาทำให้อีกนะครับบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้
เออโทษ
แค่นี้ครับไม่ถึง4 นาที
บ๊ายบาย
ไปนะครับ
ใกล้มันก็ใกล้ถึงแล้วล่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่เราต้องเจอ